ตั้งกล้องกันแทบไม่ทันเลยค่ะ
ผมนี่รีบแล้วนะ ไม่คิดว่า MV จะออกตอนนี้ไง4 ทุ่มอ่ะ
พูดขนาดนี้เรามา react วงอะไรคะ
วงทีเล็กค่ะ Tomorrow by Together เอาพูดแบบเต็มๆ แต่เดี๋ยวนะ มือสั่นมากเลยต้องตั้งไงต่อ
นี่ก็คือนั่งตัดคลิป react คลิปอื่นอยู่อะคิดดูแล้วกันนะ
คิวแทรกคิวแทรกคิวด่วนคิวด่วนคิวแทรกก็ต้องมีนะคะ โอ้โห สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สายการบินแอร์หาทำเที่ยวบินที่
แอร์หาทำ ต่ออีกงอไม้เอก
ซึ่งจะนำท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยาน
อะไรก็ได้
โดยใช้เวลาในการเดินทาง
แล้วแต่กัปตัน
ดิฉันทีน่า
ดิฉันรัน
ยินดีให้ความบันเทิงท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ คือพูดรีบพูดนะไม่ใช่อะไร คือ MV เพลง Blue Hour เวอร์ชันญี่ปุ่นของ Tomorrow by Together
เพิ่งออกค่ะ
เพิ่งออก
คิวแทรกมากคือกำลังอย่างที่เห็นหน้า intro เมื่อกี้นะคะคือกำลังตัดคลิปที่กำลังจะทำจะลงต่อก็คือเปลี่ยนคิวแทรกค่ะมาเลย
คือออก4 ทุ่มอะ <laughs> คือ
อย่างที่หนูพูดไง
ปกติอะ MV ของเกาหลีอะจะชอบออกตอน6 โมงเย็นของบ้านเขาก็คือ
ก็4 โมงเย็นบ้านเรา
4 โมงเย็นบ้านเรา แต่ทีเนี้ย <laughs> มันออกเที่ยงคืนคือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเวลญี่ปุ่นด้วยแหละ คือบอกเลยว่าเราสองคนก็คือเป็นโมอานะคะ
เป็นโมอานะจ๊ะ
เนี่ย คือที่ผ่านมาใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งเดือนครึ่งมั้งในการเอฟบัมออซูบินมาได้จนเกือบครบ
นี่ก็คือไปสุดมาก
เก็บการ์ดครบแล้ว
นี่ยังแบบว่า
<laughs> บอกเลยว่าเก็บการ์ดครบแล้ว เหลือบั้มเปล่าอีก2บั้มก็ครบแล้ว
นี่ก็แบบซื้อบ้างมาเปิดบ้างอะไรบ้างแต่คือก็ไม่ได้เอฟครบเท่าเจไงเกินไปมากๆหลงรักแหละ
ไม่ได้ ตอนนี้กำลังแบบหลงรักหลงรักมากคนเนี้ย
นี่ก็หลงรัก
หน้าจอเราก็มีนี่
คิดว่ายอมเหรอมีเหมือนกันจ้า photo widget ยังเป็นรูปยอนจุนเลยจ้าไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะไปดูกันเลยค่ะเตรียมเต้นเพลงนั้นแหละ
ไปดูเลยค่ะ ที่ใส่สูทไม่ใช่อะไรนะ จะมีไหมอ่ะ จะมีท่อนนี้ไหมอ่ะ
หนูว่ามี
อยากดูอ่ะ อะโลโก้บีเฮดแมนเดิม
ต้องดูไปกินไปแล้วจังหวะนี้ สักหน่อยไหมฮะ
โอ้
โอ้ฉากน่ารัก
ก็คือ feel เหมือนต่างจาก
ขออนุญาตนะฮะ ทำไม ฉากน่ารักอ่ะ
ต่างจากของเกาหลีเลยอ่ะ
ใช่ ไป You the one that I want you everything that I want
You're the one that I want, everything that I want. เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
แล้วใครอยู่ในนั้นอ่ะ
ยอนจุน
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เหมือนแบบหลงเข้าไปในโลกแบบซากปรักหักพังของเครื่อง เล่นสวนสนุกเนี่ยเหรอ เดี๋ยวแต่ยานอวกาศเนี่ยมายังไง
อ้าวเจ๊
เอ๊ะ
เตะ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เราก็ยังปิดไม่โดนตานะคุณ So tell me what to do อุ้ยใครปั่นจักรยานอ่ะ
สตัน
You
Everything that I want
that I want คือเท้าก็คือแบบพยายามทำตามยอนจุน
เอา
เอา Imagination โอ้ย
น้องดู have fun อ่ะทั้งที่ตอนใน teaser อ่ะ
เออ teaser มัน dark มากเลยนะ
เออ ชอบความชมพูฟ้าแบบ
เนาะสวยอ่ะ
ดู have fun ในซากปรักหักพัง
อืม ถอยเต้นมาบนเวทีตะแกะเหมือนชุดไอ้นี่เลยนักเรียนญี่ปุ่น
เออ เออ ชอบเสียงบอมจูจังเลยอ่ะ
โอ้
เป็นโทนเสียงที่พี่ชอบเลยอ่ะเสียงบอมจูอะ น้องเหรอ
โอ้ ย อุ้ย
เว้ย
เอออันเนี้ยสงสัย เอ๊ะ
เอาเดี๋ยว เอาแค่นี้เนาะ
อุ้ยเจ๊แบตจะหมด ไป Dance all night oh
ชอบฉากนี้
oh here we go Do it one more time Do it one more time
จริงๆอ่ะ อ๋อ นอวากาชิเปลี่ยนเป็นฟูซาริเดะ
อ่า Do it one more time baby Do it one more time
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชี้ โอ๊ย
Nation You feel the rush Can you feel the rush
เดี๋ยวอันนี้ เฮ้ยพีคจริงอ่
จ กลับมาแล้ว
หรือว่าเป็นการจากซากปรักหักพังกลับมาเป็นสวนสนุกอีกครั้งเนี่ยเหรอ
เออ ดูอ่ะ เอ๊ะ แล้วก็เป็นน้องแทน
หรือว่าเป็นแบบ ความทรงจำยังหวานอยู่งี้
แล้วก็เนี่ยเป็นน้องๆเดินออกไป
เดี๋ยว
หืม งงปะงงปะ
What happened อะ เกิดอะไรขึ้นอะงงงงงงงมาก เพราะว่าที่เราดูใน teaser เนาะตอนแรกเราจะเข้าใจว่าเป็นเหมือนต่อเนื่องมาจากดูเอาของเกาหลีหรือเปล่าที่เหมือนเหลือแต่ซากปรักหักพังอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีแค่น้องบอมกิวคนเดียวมั้งที่ยังเหมือนอยู่ใน
เกาหลี ปรักหักพัง อยู่ในความฝันยังไม่ตื
ความฝันยังดูเป็น่แบบโลกสวยๆอยู่
น
แล้วก็จะมีน้องแทนที่เหมือนฉากเนี้ยฉากสุดท้ายอะ
ใช่
ที่อยู่ในความมืด ก็เลยว่าเออหรือน้องเห็นความเป็นจริงหรือเปล่า
อืม
หรือจมกับทุกข์หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็จะมีซูบินที่แบบอยู่ตรงแบบเวทีอะไรเงี้ย
อ่า
เราปล่อยเป็นคนสุดท้าย เราก็เลยไม่แน่ใจว่าหรือซูบินเป็นคนที่มองเห็นทั้งสองด้านทั้งความเป็นจริง ทั้งโลกสมมุติหรืออะไร คือไม่แน่ใจเพราะว่า
ใช่ ไอ้ตรงเวทีที่ซูบินยืนอะมันเป็นเวทีโล่งๆซึ่งมันเหมือนประตูมิติที่เชื่อมระหว่างสองโลกหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงตอนนั้นคิดไว้แบบนั้นแล้วพอมาดู
อืม ใช่
MV
พอดู MV อ่ะคือมันเหมือนว่าเด็กๆทั้ง5คนอ่ะเดินเข้าไปในแบบซากปรักหักพัง
เออ <laughs> ซากปรักหักพังตรงนั้นแล้วสนุกกับมัน
เออแล้วก็อยู่ๆก็เหมือนแบบเขาเรียกเหมือนไป สิ่งที่มันแบบเก่าปรักหักพังไปให้มันกลับมาเหมือนมีชีวิตใหม่อีกครั้งอ่ะ
ใช่
แล้วก็แบบอยู่ๆจากที่เป็นแค่ซากอยู่ๆก็อันนั้นเรียกว่าอะไรอ่ะที่เหมือน
ชิงช้าสวรรค์เรียกว่าส่วนหนึ่งของชิงช้าสวรรค์นะห้องนั่งเรียกงั้นดีกว่า
เออชิงช้าสวรรค์อ่ะ เออที่เออใช่เหมือนเป็นห้องนั่งใน Ferris wheel อะแล้วอยู่ก็ยอนจุนเข้าไปนั่งแล้วก็
ปิ้ว
ปิ้ว
<laughs> อะไรค่ะจริงแล้วก็เป็นน้องบอมกิว
แล้ว ของน้องบอมกิวที่แบบไม่รู้เรียกว่าอะไรแต่เหมือนยานอวกาศอะ
ขี่ขี่ UFO UFO เจ๊
เออ เออ UFO เหมือน UFO แล้วก็
ไปปิ้ว
ปิ้ว แล้วรู้ทีก็สวนสนุกก็เหมือนโดนเนรมิตขึ้นมาแต่มันก็จะมีแว็บตอนก่อนที่จะเข้าท่อน Dance Break
อ่าใช่ที่เป็นยอนจุนเนาะ
ที่เป็นยอนจุนโผล่มาเหมือนแบบปุ๊บ
ในความมืด
กลับไปหรือเขามาเดินดูซากปรักหักพังแล้วก็แบบจินตนาการขึ้นมาว่ามันยังคงสวยงามอยู่หรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่าน้องแทนที่ค้นพบว่า
มันยังคงสวยงามอะนะ มันแค่ความฝันอะ
หรืออีกอย่างหนึ่งคือเขาท่องมาจากตอนแรกที่เป็นซากปรักหักพังแล้วไปจุดให้มันเหมือนมีอะไรขึ้นมาใหม่
อ่า
แล้วเขาก็แบบหลุดเข้าไปในโลกแบบเอออาจจะสวยงามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะอันเนี้ยเพราะว่าตอนจบอ่ะมันจะมีเอยาน UFO
เออยาน UFO ม้าหมุน
แล้วก็มีอะไรก็เลยคิดว่าทุกอย่างมันมาแบบตกตรงนี้หรือเปล่า
ใช่แต่เมื่อกี้
แล้วน้องก็ได้ไปอยู่ในป่า
ตอนที่จบอะตอนที่น้องแทนมองอะจะมีเป็นน้องกุ๊กกูอะเดินออกไปสองคน
เออ มันสื่อถึงอะไรเปล่า
ใช่ เอาจริงกุ๊กกูนี่เหมือนจะมีอยู่ในหลาย ๆ MV ของ T-Rex เลยนะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันแปลว่าอะไร ฉะนั้นใครมีวิเคราะห์ MV อะไรก็โยนมาได้
แต่ฉากตรงเนี้ยดูแล้วนึกถึงเพลง Can You See Me เอ๊ะไม่ใช่ Can You See Me
หรือ Runaway ไม่ใช่
อันที่เป็นเหมือน Eternally ป่ะ
สักอันละของ T-Rex ก่อนหน้านี้จะมีเป็นทุ่ง
ที่เป็น Eternally ป่ะที่เป็นเหมือนแบบที่เป็น MV ที่เหมือนเป็นแบบหนังเราช็อตเป็นแบบฉากประมาณเนี้ย พี่ไม่แน่ใจว่าเป็นตอนของซูบินที่แบบไปเจอน้องหนิงใครตอนเด็กหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ฉาก
คุ้นๆอ่ะ
คุ้นๆมาประมาณเนี้ยที่เป็นแบบพื้นเหมือนทุ่งหญ้าที่แบบหญ้าที่หายไปแล้วอะ
ใช่ มีช็อตหนึ่งที่ขัดใจ เราเข้าใจนะ ว่าแบบบูอาวมันคือเวทมนต์ แต่เองไม่ต้องเสกต้นไม้มาเต้นก็ได้ปะ คือตอนดูอยู่แล้วก็แบบเอ๊ะ
เอาจริงๆคือแบบตอนที่เราดูเวอร์ชันเกาหลีอะก็จะเป็นแบบมีแดนเซอร์มี
ใช
backup มาแล้วก็ฉากที่เต้นเนาะจะเป็นเต้นในแบบทุ่งแบบว่าคือดูสดใสอะแล้วทุกคนก็จะใส่แบบสีขาวอันนี้ก็จะเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าโลกคู่ขนานหรอ
่
ฉากอะก็เป็นแบบในป่าดูมืดแล้วจากอันนั้นที่เป็นทุ่งโล่งๆอันนี้ดูเป็นป่ามืดๆไม่พอ
แล้วก็เป็น ต้นไม้
backup แดนเซอร์กลายเป็นต้นไม้ คือณจุดหนึ่งอะเราก็มองทำไมสีเขียวมันขยับวะใบไม้แบบปลิวไหวหรือว่าอ้าวแดนเซอร์ ไม่รู้ว่าจะทึ่งหรือจะขำหรือว่าจะอะไรดีแต่ก็มันเป็นถือว่าเป็นไอเดียที่แบบนั่นตั้งสรรค์มากสิ่งที่ชอบมากเลยอะคือ MV ญี่ปุ่นอะเหมือนเป็น story ใหม่อะจากของเกาหลีอะคือเพลงก็เหมือนเดิมเนื้อก็แบบเหมือนดัดแปลงมาเป็นเวอร์ชั่นญี่ปุ่นซึ่งเราได้ยินแบบอย่างคำบางคำคือมันชัดเช่นแบบท่อนยอนจุนที่ร้องว่า
MV ใหม่ ดัดแปลงเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่น
5:53 น. ฮาซอชิโอชิซัมปุนก็พอมาเป็นที่ภาษาญี่ปุ่นอะก็เป็น 5:53 น.เหมือนกันมีอีกหลายๆท่อนที่แบบเราฟังแล้วเนื้อมันแปลมาแบบค่อนข้างจะเป๊ะๆแต่สิ่งที่แบบสื่อมันเหมือนโลกคู่ขนานอะมันไม่เหมือนกันเลยอะจนเราแบบ
ว้าว
ว้าวจริงๆคือชอบการลงทุนและเล่นใหญ่ครั้งนี้มันน่าจะเป็นโลกคู่ขนานกันหรือเปล่าเพราะว่าภาพอย่างที่บอกอะคือ
มันตรงข้ามกันเลยแหละ
มันตรงข้ามกันเลยเพราะว่าตรงนั้นอะเริ่มจากฉากเริ่มต้นถ้าเราดู MV ของ Blue Hour ของฝั่งเกาหลีอะมันจะเริ่มต้นแบบต้นไม้ดูแบบเป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนาะ ก็ภาพมันจะดูแบบว่าฟุ้งๆนิดนึงแต่นี่เริ่มมาปุ๊บซากปรักหักพังก่อนเลยอะแล้วก็ฉาก MV ตรงนั้นอะเขาก็เต้นแบบกลางทุ่งไงที่พี่บอกว่าท่อน dance break เต้นกลางทุ่งแต่อันเนี้ย
ไปเต้นในป่า
ไปเต้นในป่าเลย
โลกคู่ขนานมาก
แล้วฉากที่จบอะก็ดันจบเป็นแบบดำๆมืดๆน้องโกโก้เดินจากไปสอง คน
feel like เหมือนแบบปาร์ตี้จบแล้วอะ
แต่ในขณะที่อันนั้นจะเป็นน้องบอมกิวมั้งที่แบบลงมาจากต้นไม้เหยียบหนังสือนิดนึงแล้วก็เดินต่อไป
แล้วก็เดินต่อไปอันนั้นน่าจะเปิดเป็นของภาคเกาหลีที่น่าจะเป็นมีเป็นมินิโซดต่อไป
อยากหาอ่านวิเคราะห์มากเลยอะเพราะคิดว่ามันีน่าจะเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องกัน่
ถ้าม ใช
นี่ก็รอดูมินิโซด ภาพต่อไปเหมือนกันเนาะ
ไปค่ะ ใครมีวิเคราะห์โยนมาเลยค่ะ ต้องการสายวิเคราะห์มากเลยตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากชาวมาทั้งหลาย และก็ใครที่หลงเข้ามาดูอย่าลืมไปปั่นวิวเวอร์ชันญี่ปุ่น ให้กับเพลง Blue Hour กันด้วยนะคะ เต็ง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 
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยาน
Tomorrow by Together
เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณายังคงนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัย ท่านสามารถเปิดหัวใจและปั่นวิวให้กับ
Tomorrow by Together
ได้ในช่วงเวลานี้ค่ะโปรดระมัดระวังขณะรับชม
Tomorrow by Together
เพราะท่านอาจจะโดน
ขโมยหัวใจไปได้
ในนามของสายการบินแอร์หาทามขอขอบพระคุณผู้โดยสารทุกท่านที่รับชมและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้
แอร์หาทำ ขอกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ขอขอบคุณและ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทำงานทำการต่อค่ะ
That is you
เฮียโต๊ะเฮียโต๊ะ